สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้นะครับนับแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ ก็คือเข้าวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสบคได้ประกาศให้ มีพื้นที่ตามสถานการณ์ในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรนะครับของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ก็คือจัดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหกจังหวัดนะครับซึ่งได้แก่กรุงเทพมหานคร ชลบุรีเชียงใหม่นนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการ นะครับเป็นสีแดงเข้มนะครับต่อมาก็เป็นสีแดงก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดสี่สิบห้าจังหวัดแล้วก็พื้นที่ควบคุมยี่สิบหกจังหวัดนะครับสีส้มนะครับ พี่น้องครับ พอมีพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหกจังหวัดแล้วก็มีพื้นที่ควบคุมสูงสุดอีกสี่สิบห้าจังหวัดนี่นะครับพี่น้องอสมก็ต้องทำงานหนักขึ้นนะครับเพราะว่าจะต้อง ตรวจคัดกรองนะครับนอกจากจะตรวจคัดกรอง แล้วก็รับรายงานตัวคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดทุกคนแล้วนะครับ กลุ่มนี้นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ที่หมอชาติปฏิบัติงานอยู่ก็จะต้องดำเนินการนะครับ คนที่มาจากพื้นที่ สีแดงเข้มกับสีแดงนะครับ ต้องกักตัวสิบสี่วัน นะครับ ก็คือพื้นมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดและก็พื้นที่ควบคุมสูงสุดนั่นเองนะครับส่วนพื้นที่ควบคุมยี่สิบหกจังหวัดสีส้มนั้นให้ดูแลตัวเองนะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสสอสมนะครับเราเหนื่อยอีกแล้วนะครับเพราะว่า โรคโควิด สิบเก้า มันระบาดไปทั่วทุกพื้นที่เลยนะครับเราก็ต้องระมัดระวังเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับพี่น้องอสสอสมครับ อย่า มีพฤติกรรมที่ติดเชื้อได้ง่ายนะครับ เฝ้าระวังตัวเองด้วยนะครับ ครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ